สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องแม่เนย Food ค่ะ วันนี้นะคะแม่เนยก็จะชวนเพื่อนๆนะคะ มาทำขนมเม็ดขนุนทานกันค่ะ สูตรนี้นะคะทำกินเองง่ายๆค่ะ ส่วนรสชาตินะคะก็หอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ส่วนผสมของเรานะคะก็จะมีนะคะถั่วเขียวซีกที่นึ่งแล้วนะคะ อยู่ที่ 300 กรัมค่ะ เราก็นำถั่วเขียวนะคะ ไปแช่น้ำไว้ประมาณสัก 5-6 ชั่วโมง แล้วก็นำมานึ่งให้สุกค่ะ อันนี้เราก็จะใส่โถปั่นนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ 150 กรัม น้ำตาลมะพร้าว 60 กรัมค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ เกลือป่นครึ่งช้อนชา หัวกะทิ 300 กรัมค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำไปปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ พอเราปั่นถั่วจนละเอียดเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็นำมาเทใส่ในกระทะเทฟลอนไว้ค่ะ จากนั้นเราก็ไปตั้งเตาแล้วก็กวนได้เลยนะคะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าถั่วจะไม่ติดกระทะเทฟลอนค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ ในการกวนค่ะ เราก็กวนให้ถึงก้นกระทะเลยนะคะ ค่ะ พอเรากวนไปสักระยะแล้วนะคะ ถั่วกวนก็จะไม่ติดกระทะเทฟลอนค่ะ แล้วก็มีความเหนียวสามารถปั้นได้แล้วนะคะ อันนี้เราก็จะพักให้เย็นก่อนเดี๋ยวค่อยนำมาปั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำน้ำเชื่อมสำหรับแช่ตัวเม็ดขนุนนะคะ เราก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ 500 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนะคะ น้ำตาลทรายค่ะ 250 กรัมนะคะ จากนั้นเราก็ต้มให้น้ำตาลละลายค่ะ ใส่ใบเตยลงไปนะคะ 3 ใบค่ะ เสร็จแล้วเราก็ทำการนะคะ ต้มให้น้ำตาลละลายค่ะ พอน้ำตาลละลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ปิดเตาแล้วก็ นำน้ำเชื่อมนะคะ มากรองใส่ตะแกรง แบบนี้นะคะ แล้วก็พักให้น้ำเชื่อมเย็นค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วกวนของเราก็เย็นแล้ว เราก็ทำการนะคะ ปั้นถั่วกวนให้เป็นรูปเม็ดขนุนค่ะ แล้วก็จะปั้นให้เป็นทรงรีแบบนี้นะคะ ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ตามชอบได้เลยค่ะ อันนี้เราก็ปั้น เม็ดขนุนเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปแล้วก็จะมาทำไข่นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นไข่เป็ดค่ะ 10 ฟองนะคะ แล้วก็เอาเฉพาะไข่แดงค่ะ เราก็จะตอกไข่แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาไข่แดง เราก็จะเอาไข่ขาวออกนะคะ แล้วก็หาสะดือไข่ด้วยนะคะ เอาสะดือไข่ออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ จะทำการนะคะ กรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ค่ะ แล้วก็บีบเอาน้ำไข่แดงแบบนี้นะคะ ก็จะได้ไข่แดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็พักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำน้ำเชื่อมสำหรับเชื่อมเม็ดขนุนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายค่ะ 700 กรัม น้ำเปล่าค่ะ 800 ml ค่ะ แล้วก็ตามด้วยใบเตยค่ะ 3-4 ใบ จากนั้นเราก็จะเคี่ยวน้ำเชื่อมนะคะ ให้งวดเลยค่ะ พอเราเชื่อมน้ำเชื่อมจนงวดประมาณนี้แล้วนะคะ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นเราก็หรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิลงไปค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้ความหอมกับตัวขนมของเรานะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นน้ำเชื่อมสำหรับแช่ตัวเม็ดขนุนนะคะ แล้วก็ใส่กลิ่นมะลิลงไปด้วยเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ครึ่งช้อนชาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ช่วงนี้เราก็นำเม็ดขนุนนะคะ ใส่ลงไปที่ไข่นะคะ แบบนี้ค่ะ ชุบให้ทั่วไข่เลยค่ะ แล้วเราก็นำเม็ดขนุนนะคะ ที่ชุบไข่ค่ะ มาใส่ในน้ำเชื่อมแบบนี้นะคะ ช่วงนี้เราก็จะหรี่เป็นไฟอ่อนนะคะ ในการเชื่อมเม็ดขนุนค่ะ เราจะไม่ใช้ไฟแรงนะคะ เราจะทำให้น้ำเชื่อมนะคะ นิ่งสนิทแบบนี้ก่อนนะคะ เราจะเชื่อมจนกว่านะคะ ไข่ที่เกาะกับเม็ดขนุนนะคะ สุกดีค่ะ พอไข่นะคะที่เราชุบไว้ที่ตัวเม็ดขนุนนะคะ มันเกาะกันดีแล้วเราก็กลับด้านอีกทีค่ะ แล้วก็เชื่อมต่ออีกให้ไข่อีกด้านนะคะ สุกค่ะ พอไข่สุกแล้วเราก็ปรับให้เดือดอีกเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ ตักเม็ดขนุนค่ะ มา พักในน้ำเชื่อมที่เราพักไว้ให้เย็นนะคะ แล้วก็จะพักในน้ำเชื่อมประมาณสัก10นาทีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะคะ อันนี้ที่เราพักในน้ำเชื่อมเสร็จแล้วนะคะเราก็จะตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำเชื่อมนะคะ อันนี้เราก็จะพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวที่เหลือนะคะเดี๋ยวเราขอทำให้เสร็จก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกทีนะคะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขนมเม็ดขนุนของแม่เนยค่ะทำกินเองง่ายๆกันเลยนะคะเนื้อของตัวขนมของเรานะคะก็ยังมีความหนึบๆแล้วก็รสชาติหอมหวานมันอร่อยมากๆเลยค่ะเป็นขนมไทยที่ทำกินง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะไม่ยากค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องแม่เนย Food ด้วยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ